อ่ะทีนี้นะคะเรามาติดตามในเรื่องของการเลี้ยงหอยแครงในบ่อดินกันมั่งคือก่อนหน้านี้ชาวสุราษฎร์ธานีนะคะก็จะไปเลี้ยงหอยแครงในอ่าวบันดอน
โอ้นี่ เนี่ยบันดอนมีปัญหานะแต่ถ้าเลี้ยงในบ่อดินได้นี่คือจบปัญหาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโดยตอนนี้นะคะศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็ได้มีการศึกษาการเลี้ยงหอยแครงในบ่อดินตอนนี้ต้องบอกว่าประสบผลสำเร็จแล้วค่ะให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรค่ะหลังจากที่รัฐเนี่ยไม่อนุญาตให้เกษตรกรไปเลี้ยงหอยแครงในอ่าวบ้านดอนค่ะ นายกฤษณาจันปรางนะคะนักวิชาการประมงปฏิบัติการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีบอกพันนีค่ะว่าหลังจากที่เกิดปัญหาข้อขัดแย้งที่หลายคนยังจำได้นะการเลี้ยงหอยแครงในพื้นที่อ่าวบันดอนทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่สามารถจะไปเลี้ยงหอยแครงในอ่าวบันดอนกันได้แล้วแหละทางข้องผอ.ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงได้มอบหมายให้มีการศึกษาการเลี้ยงหอยแครงในบ่อดินขึ้นค่ะ
อืม อืม ครับ โอ้
โดยได้ดำเนินการทดลองเลี้ยงหอยแครงในบ่อดินขนาด10รายแบ่งเลี้ยงเป็นคอกคอกละ1แบ่งเป็น3คอกนะคอกละ1 รายแล้วก็ปล่อยพันธุ์หอยแครงลงไปค่ะเพื่อที่จะมาศึกษาอัตราการเจริญเติบโตอัตราการรอดตายของหอยแครงที่อยู่ในบ่อดินนี่แหละ
ของละหนึ่งราย อืม
ทีนี้จากการทดลองเลี้ยงมาทั้งเพ1
ครับ
ปี 8 เดือนค่ะก็พบว่าประสบความสำเร็จในระยะหนึ่งค่ะหอยแครงที่เลี้ยงไว้ในตัวเท้าๆกันแมดเลยนะได้หอยแครงขนาด 30-40 ตัวต่อกิโลกรัมแต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงในระยะเวลาที่น้อยกว่านี้ค่ะก็จะได้แหลกมาสักนิดนะ
อืม
50-60 ตัวต่อกิโลกรัมค่ะเปลือกหอยเขาว่าข้าวว่าเลี้ยงในเล่ไปเบาเกลียง
ห้อยนี่ตัวอวบแน่นกันเหนือแน่นกันนะครับน่ากินนะครับแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาห้อยในตลาดขาดแคลนได้อีกทางหนึ่งด้วยดังนั้นการเลี้ยงหอยแครงในบ่อดินหรือว่านากุ้งนะครับที่เลิกเลี้ยงกุ้งแล้วเนี่ยจึงเป็นทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรแทนการเลี้ยงในเล่อีกทางการเลี้ยงในบ่อดินอัตราเสี่ยงจะน้อยกว่าในเล่นะครับเพราะว่า
หอย ค่ะ
สัตว์ที่มีอันตรายต่อหอยคือปลาดาวและกับปลาเบนจะน้อยลงจะไม่ค่อยมีนะครับเราไปฟังเสียงท่าน
ก็ไม่มี
นักวิชาการประมงกันเลยนะครับ
การใช้พื้นที่ในทะเลของอ่าวบ้านดอนนะครับ ก็มีประสบปัญหาการใช้พื้นที่ และก็เกษตรกรที่มีความประสงค์ที่จะเลี้ยงหอยแครงแต่ไม่มีพื้นที่ในทะเลนะครับ ให้สามารถเลี้ยงหอยแครงได้โดยใช้พื้นที่ในนากุ้งร้างซึ่งอยู่สุราษฎร์ธานีของเรานะครับ มีนากุ้งร้างอยู่เยอะ ก็จะมีแนวคิดว่าจะใช้นากุ้งร้างเนี่ยครับนำหอยแครงมาเลี้ยงเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพ แล้วก็สร้างอาชีพใหม่ให้กับเกษตรกรในอ่าวบ้านดอนนะครับ
จากการศึกษาค้นคว้าและ ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนตอนนี้ครับ
ตอนนี้ก็การศึกษาเบื้องต้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกท่านหนึ่งนะครับ เพราะว่าสามารถเลี้ยงหอยแครงได้จากขนาดไซส์ 2,500 กิโลกรัม เลี้ยงประมาณสัก 16 ถึง 18 เดือนนะครับ ก็ได้ไซส์เฉลี่ยประมาณ 33 ตัวโลแล้ว
นะครับอันนี้ถือเป็นข่าวดีเลยครับน้องยอม
ใช่ค่ะ
เกษตรกรที่สนใจนะครับการศึกษาเลี้ยงหอยแครงในบ่อดินติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่หมู่ 4 ตำบลตะเคียนทองอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับหรือโทรไปที่ 077255288 ในวันเวลาราชการครับเอาเคยมีนากุ้งรางบ่อดินรางนะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้นะครับริมทะเลเนี่ยก็สามารถนำมาเลี้ยงหอยแครงได้แล้วแต่ว่าเทคนิควิธีการเราต้องให้ทางด้านประมงมาช่วยนะครับน้องงอมแต่แล้วนี่ที่เขางมขึ้นมาตัวเย่เลยนะ
ค่ะ ตัวใหญ่ถึงเปลือกมันข้าวและน่ากินนะพี่เบาเกลี้ยงนะ
ครับ ไม่ต้องไปเลี้ยงในลี่นะ
ค่ะ